สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ กันจอมพลังลงพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษตรวจสร้างบังเกอร์หลบภัยพร้อมให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุจรวดตกใส่ปั๊มน้ำมันบ้านผือเตรียมสร้างอนุสรณ์รำลึกเพื่อประชาชนชายแดนค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่โรงเรียนหนองเดียงน้อยโนนใหญ่ตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนายกันถัดพงไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการก่อสร้างบังเกอร์หลบภัยให้กับโรงเรียนเพื่อเสริมความปลอดภัยให้แก่ครูและนักเรียนหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจากเหตุความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา บรรยากาศภายในโรงเรียนเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความปลื้มใจ เด็กนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ต่างมารอต้อนรับพร้อมร่วมให้กำลังใจกันจอมพลังที่มาช่วยดูแลและผลักดันโครงการเพื่อความปลอดภัยของคนชายแดนอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่ร้านสะดวกซื้อบริเวณปั๊มน้ำมันบ้านผือโดยนายคมสันประชันได้เดินทางมาพบกันจอมพลังด้วยเนื่องจากได้สูญเสียภรรยานางสาวรุ่งรัตน์ประชันและบุตรทั้งสองคนคือน้องผักบุ้งนางสาวทักษพรอายุ สิบห้า ปีและน้องฟรีคิกเด็กชายพงศพักอายุ เก้า ขวบทั้งนี้มารดาของนางสาวรุ่งรัตน์ร่วมให้สัมภาษณ์ว่า ครอบครัวเรามาให้กำลังใจคุณกันเพราะเห็นว่าเขาตั้งใจช่วยเหลือประชาชนแม้จะถูกโจมตีในหลายด้านแต่อยากให้เขาสู้ต่อเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเราอยากให้คุณกันเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนผู้สูญเสียเพราะเราถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมทั้งที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวแต่ต้องตายต้องสูญเสียต้องอพยพหนีภัย ด้านกันจอมพลังหลังได้พูดคุยกับครอบครัวผู้สูญเสียเปิดเผยด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งพร้อมให้คำมั่นว่าจะนำเรื่องราวความสูญเสียของประชาชนชายแดนไปเผยแพร่ให้สังคมได้รับรู้เพื่อสร้างความเข้าใจและผลักดันให้เกิดมาตรการคุ้มครองที่ยั่งยืนมากขึ้น เขายังระบุว่าจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจหาพื้นที่สร้างบังเกอร์ขนาดใหญ่ เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงผู้เสียชีวิตของครอบครัวประชัน และให้ประชาชนในพื้นที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันในยามฉุกเฉินค่ะ